สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลักกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็มาพบพอกันคือเก่านะครับกับแนวทางตัวเลข สำหรับวันนี้กับวันที่วันที่หกนะครับวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับตรงกับวันศุกร์นะครับ วันสุดสัปดาห์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับที่นำมาฝากมาต่อพี่น้องนะครับเป็นแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ซึ่งวันที่ผ่านมาก็ หลุดนะครับ ได้แค่เฉียดนะครับได้แค่เฉียด ก็ หลุด ในตารางก็หลุดนะครับในตารางหมายเลขแค่สองตัวนะครับเอาว่าเป็นการเสียเวลานะครับผมมาเบิ่งกัน มาตามกันต่อนะครับแต่ว่ามาเบิ่งกันนี่ก่อนนะครับมาเบิ่ง สรุปนะครับ สรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมไว้เป็นแนวทางของงวดนี้นะครับผม สำหรับงวดที่ ผ่านมานะครับวันที่สี่มิถุนายนนะครับ เลขที่ออก สาม สอง เก้า หก สอง หกนะครับ สาม สอง เก้า หก สอง หก สามตัวบนออกหก สอง หก สองตัวล่างออก เก้า หกนะครับส่วนทางสปป.ลาวหรือทางอุบลนะครับก็สาม สองนะครับผม ก็ ในตารางนะครับ ในตาราง วันนี้รุดนะครับผม มีแค่เลขสองกับเลขเก้านะครับ ขาดเลขหกนะครับผมขาดเลขหกนะครับ หกกับเจ็ดเนี่ยแอดจับมาผิดนะครับผม มันมีหกกับเจ็ดนะครับเด่นแต่ว่าแอดมักเจ็ดกว่านะครับผม ก็ มาที่หกนะครับก็ลดไปนะครับผม สำหรับ ตัวรูดนะครับสำหรับตัวรูด เข้าที่ สองนะครับ ตัวรูดนะครับเข้าที่สองนะครับผมนี่ครับ เลขสี่ หลุดไปนะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะนี่ นี่ครับให้เจ็ดสองนะครับให้เจ็ดสอง สองห้า สองเจ็ดนะครับ เลขออกสองหกนะครับผม ส่วน ทางสปป.ลาวนะครับเข้าตัวกลับนะครับผมสองสาม เลขออกสามสองนะครับ ก็เข้า สองสามเป็นตัวกลับนะครับผม ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เฉียดทั้งบนทั้งล่างนะครับในเก้าเจ็ดนะครับตัวกันนะครับก็เฉียดไปนะครับส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็หลุดไปนะครับ หลักร้อยหลุดนะครับ สามตัวก็หลุดนะครับ เอามาตามกันต่อครับสำหรับงวดนี้เนาะมาตามกันต่อของงวดนี้นะครับผม สำหรับ ลาวพัฒนางวดวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เลขในตารางนะครับผมเลขในตารางก็มีสอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์นะครับ สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์นะครับ เด่นสุดๆนะครับผมก็ จับเลขวินนะครับผมเลขวินบนล่างนะครับก็คือสอง สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์นะครับ สอง สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์นะครับผม อันนี้เป็นเลขวินนะครับ แต่ว่าก็ เลขเก้ากับเลขหกนะครับก็บ่แน่นะครับผมเลขอาจจะเป็นเลขหกหรือเลขเก้าก็ได้นะครับผมสำหรับ เลขหกนะครับ วันวันนี้วันที่หก เดือนหกนะครับวันที่หกเดือนหกก็บ่แน่นะครับวันที่หกเดือนหก สำหรับตัวรูดนะครับตัวรูดก็ สอง กับสามนะครับสองกับสาม เน้นที่สองนะครับเน้นที่สอง จับคู่แปดห้าแปดหก ห้าหกอ่ะขออภัยครับห้าศูนย์ ห้าสอง แปดศูนย์แปดสองศูนย์สองสองสี่นะครับ ตัวเน้นนะครับก็ ตัวหนักๆนะครับผมก็แปดห้าแปดหก ห้าศูนย์ห้าสองแล้วก็แปดสองเนี่ยนะครับ สำหรับตัวกันนะครับผมตัวกันก็มีหกสอง เก้าสองแปดแปด แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับหกหกนี่ครับ เลข เลขเบิร์นนะครับผมหกหกอีกตัวนะครับ แล้วแต่ให้มักให้ชอบนะครับผมก็ ว่าเลขเบิร์นกับเลข เลขเบิร์นเนี่ยยังไม่ออกโดนแล้วนะครับเลขเบิร์น สำหรับเลขพี่น้องก็ ก็อย่าถิ่มนะครับเลขพี่น้อง งวดนี้ ส่วนสามตัวนะครับสามตัว อ๋อแอดลืมเขียนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับ สอง ห้า หก แปด สองห้าหกแปดนะครับหลักร้อยเน้นที่ ห้านะครับ เน้นที่ห้ากับสองนะครับหลักร้อย อ่าครับลองเบิ้งนะครับหลักร้อยนะครับผม หลุดหลุดเข่าๆอยู่เนี่ยนะครับหลักร้อยกับว่าแน่นะครับ งวดนี้นะครับผม สำหรับสามตัวก็มีห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สอง หกศูนย์สอง ห้าแปดสอง สองศูนย์ห้านะครับหลักร้อยสี่ตัวฝากมาหางหนึ่งนะครับก็คือแปด สองหกห้านะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมอ่ะไปมักไปชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผมสำหรับท่านที่ชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้เลยครับผม อ่า ก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขไม่เขาไม่หลุดนะครับตัวเลขไม่เขาไม่หลุดนะครับก็ นำมาเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับ แอดกับเอ็กเป็นว่าเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผมเท่านั้นนะครับ ไปมักจัดนะครับไปขัดพันนะครับ บ่มากับเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคให้หมานกันทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ